ผมไม่เข้าใจทำไมผมจะต้องมาแกล้งคนดูด้วย หลายคนอาจจะหูฟังเจ๊งไปแล้ว ผมรู้สึกผิด และสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนก็คือ
Surprise, motherfucker.
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด LucioBall ในเกม Overwatch นะครับ ก็คลิปนี้ถ่ายหลังจากคลิปพี่อีสานมาสักพักนะครับ ไม่นานเท่าไหร่ เราก็ยังอยู่กับกลุ่มน้องๆกลุ่มเดิมนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ดูคลิปพี่อีสาน และเกิดอยากดูก็สามารถจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ จิ้มตรงรูปนี้เลย จิ้มเลย อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อ่ากดที่ปุ่มด้านล่างนี้เบย มาละสามสองหนึ่งลุย นี่แน่ บอลกลิ้งไปนู่น คือฝั่งเรานี่เป็นคนไทยหมดเลยนะครับเป็นน้องๆที่จอยเข้ามาพอดี นี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามีคนเฝ้าประตูอยู่ อย่าปล่อยให้เข้าล่ะ อ่า เฮ้ยลูกนี้มันต้องเข้าแล้วเว้ย เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปซ้ำได้นะมึงเอ้ยเมื่อกี้เนี่ย
มีเขียด
นี่ นี่ต่อยอีกรอบอีกดอก ก๊อกสองหมดแล้วกันประตูด้วยรีบอลรีบอล เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะเข้านะลูกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดสินใจดีครับที่ผมออกมาทันเนี่ย เกือบชิบหายแล้ว นี่นั่นแหละซ้ำโอ้โหมึงเล่นยังไงเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้นี่ซ้ำให้เข้ามาแล้ว โห บอลกลิ้งไปนู่นส่งมาส่งมารีบอล อ่า เฮ้ย อย่าเด้งออกมาเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ นำไปแล้วครับ Thailand number one เว้ย Thailand number one
Thailand number one
อ่า Thailand number one เว้ย นี่ บอลไม่เด้งมาทางนี้ต่อยไปโอ้มาดูธงชาติรอบๆครับมีบราซิลมีอ่าธงยูโรนะ ก็ รู้สึกว่ามันอัปเดตใหม่มันมี skin กับกล่อง Overwatch มาใหม่นะแต่ว่าผมไม่มีตังค์เปิดไงช่วงนี้คือ ไม่มีตังค์เอาไปอัปเดตใหม่นะครับก็ ต้องรอเดือนหน้าเดือนหน้ามันน่าจะออกนะครับ กล่องมันน่าจะออกไปแล้วก็คงต้องรอปีหน้าไปเลยนะกำแพงไต่ได้นะครับใช้ให้เป็นประโยชน์ในการเคลื่อนที่นี่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสง The Flash มาเองกับมือ I am the Flash บอลเด้งมานี่นี่ กระเด็นไปนู่นให้ไม่มีคนเฝ้าโก นี่โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วตอนนี้เรานำเขาอยู่หนึ่งศูนย์นะครับ
อี
โอ้เฝ้าโกด้วยนะคนหนึ่งเออแล้วใครทักเฟซมาวะเนี่ย เฮ้ย เฝ้าโกด้วยอย่าให้เข้าล่ะเชื่อใจนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเชื่อใจแบบนี้ก็ น่าจะต้องมาช่วยน้องเขาหน่อยแล้ว อือหือตอนนี้ผมมี ultimate แล้วนะรอดูดบอล เฮ้ยเดี๋ยวกูเตะบอลเข้าฝั่งตัวเองฮัลโหลเออผลักมาผลักมา มา นี่โอ้ยไม่ไม่ไม่ได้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 โหว่าวว่าวแดกว่าวแดกว่าวแดกนี่อือหือสองศูนย์ครับ
อ่า
อ่าเขาเรียกว่าเรียกผมว่านุกอาร์มสองประตูยิงเข้าสองลูกเป็นไงล่ะมึง นี่ช็อตนี้สวยงามครับน้องเขาเปิด ultimate ให้พอดีโกเข้าไป นะรอบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กันให้เองรอบนี้ อ่าขอเป็นมือโกมั่งอะไรเงี้ยคือเตะไปสองลูกก็สงสารฝั่งเขามั่งไงเออบุกไปแบบนั้นนะฮะให้ ให้เด็กมันดูให้เด็กมันดูบุกให้เด็กมันดูว่าไทยแลนด์ต้อง number one อ่า มือโกนี่เรียกได้ว่าไม่มีอะไรทำแล้วมานั่งบ่นให้คนดูนะฮะ คือปกติผมไปวิ่งกลางสนามไงแล้วก็อือหือสามศูนย์คนไทยนี่มันแจ่มจริงๆครับ อ่า มามารอบนี้ขอเตะมั่ง ไปไปไป นี่บอลเด้งไปนู่นต้องเข้าแล้วลูกนี้โอ้โหแม่งเกือบแล้วเกือบแล้ว ลูกนี้ต้องเข้าแล้ว เปิด speed รีบอลรีบอล โหวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันเรียบร้อย สี่ศูนย์ ไทยแลนด์นำดูลูกนี้ครับ สวยงาม หยดย้อยอารามแท้กระเด้งแล้วเข้าโกเช็ดเข้ น่า แมตช์นี้จะจบอีกสามสิบวิไทยแลนด์ต้อง number one อ่ายิงเขาเลยไอ้น้อง ดูน้องเขายิงนะครับเอาหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้โดนผลักกลับ โอ้ โอ้ ต้องได้แล้วลูกนี้โอ้โหชนคานชนคาน รีบอลรีบอลโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเออดีอือเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วลูกนี้ อ๋อได้แค่สี่ศูนย์นะครับ victory ไอ้พอดี level up เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอเปิดกล่องก่อน level up พอดีครับหกสิบสองแล้วเปิดกล่อง คลิปต้องมีทองโอ้โหสีฟ้ามาไกลชิบหายไปป่วงไอ้กล้วยทอด นะครับนี่เป็นรอบที่สองแล้ว อ่าลุยมากับทีมเดิมนะครับอ้าวเดี๋ยวทำไมยืน เอ เอฟ เค แบบนั้นแหละอาการไม่ค่อยดีนะแบบนี้เนี่ยอืมอาการถ้าจะหนักลูกนี้ต้องยิงให้เข้าลูกนี้ต้องยิงให้เข้า พลึบ สวยงามยามย้อยแม่ชะม้อยคล้อยตาม เสียงขอบสนามนี่เข้ามาในหัวเลย ไทยแลนด์นำขึ้นไป หนึ่งศูนย์ นะครับบอลไปตกฝั่งโน้นนะครับรอให้น้องเขารีบอลเข้าไปด้านบน รอยิงเลยเชื่อใจโอ้โหไม่น่าเชื่อใจเลยอ่ะรีบอลมา ไอ้มันไปฝั่งนู้นกูจะยิงไงเนี่ย ยิงไงเนี่ย ตรงนี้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  นี่ ไอ้บอลเด้งไปไหนหน้าประตูยิงให้เข้าน้องไอ้หนูเอ้ยไอ้น้องยิงให้เข้าหืมรีบอลรีบอล เอาส่งมาดิ นี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเข้าประตูแล้ว เกือบจะเข้าประตูตัวเองอาการถ้าจะหนักเฮ้ยลูกนี้ลูกนี้โอ้โหว้าวว้าวแดก เดี๋ยวรอให้
ฮัลโหล
มามาแล้วบอลมาแล้ว รีบอลรีบอลรีบอล นั่นแหละ นี่ บอลเด้งไปไหนวะโอ้กลับมาฝั่งตัวเอง
ปีชนคาน
อ่าชนคาน <laughs> ชนคานตัวเองใช่ไหมที่พูดถึงไง อ่าเรียบร้อย
เอื้อ
บอลกระเด้งข้ามหัวเข้าโกยอย่างสวยงามอืมไม่ชม้อยคล้อยตาม อืม เรียกได้ว่าน้ำลายนี่เต็มจอเลยครับ <laughs> จอกูนี่แหละบลูม เด้งไปฝั่งนู้นเอาเอาเอาชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วนี่ โอ้ ต้องไม่ให้เขายิงครับต้องชนะแบบไร้พ่ายแบบนี้นี่โอ้โหยิงระยะไม่ถึงระยะไม่ถึง ไม่ให้ยิงหรอกเว้ย นี่ คือไอ้ท่าผลักเนี่ยไม่ใช่ผลักได้แต่ฟุตบอลนะครับผลักได้แม้กระทั่งฝั่งตรงข้ามนะ นี่ อีกที นี่ให้เกือบเข้าโอ้โหชนคานชนคาน คงจะชนคานอีกแล้วโลกนี้อือหือแม่งชิงไปนู่น ชิงไปนู่นส่งรีบอลรีบอล นี่เฮ้ยแม่งกระเด็นเข้าโกตัวเองชิบหาย ชิบหายมาดูครับเมื่อกี้ใครยิง
เอ๋
โอ้โหไม่น่าส่งบอลให้เลยชิงเข้าโกตัวเอง
มือมันลื่น
มาครับรอบนี้ต้องสามหนึ่งให้ได้สามหนึ่งสามหนึ่งนี่โอ้โห บอลเด้งไปตรงไหนตรงนี้ครึ่งสนาม นี่ต่อย อืมคงชนคลานคงจะชนคลานดูดบอลมา อ่าบอลมาแล้ว เข้าด้วยเช็ดแค่โอ้กูทำได้ไง
มีการยิงซ่อมตัวเอง
กูทำได้ไง โอ้
ยิงเข้าประตูตัวเอง
กูทำได้ไงฮัลโหล ช็อตเมื่อกี้นี่เรียกได้ว่า top สิบก็ยังได้นะครับไปเลยไปเลยไปเลยนี่ผลักบอลไปนู่นโอ้โหบอลกลับบอลกลับ รีบอลรีบอลนั่นแหละ บอลกลิ้งไปนู่นแล้ว เร่ง speed เร่ง speed ผมว่าบอลมันต้องเด้งออกมาแล้ววะมารอตรงนี้ดีกว่าให้ฝั่งนี้ไว้ รีบอลรีบอล ไปผนังไปแบบดิจิตอลนี่ต่อยคืน ยิงให้เข้า เรียบร้อยส่งได้โคตรสวย เฮ็ดแค่ แมสซี่มาเองช็อตนี้อืมคุณดู
และอีกฝั่งนู้นสามารถลง
ไต่กำแพงแล้วส่งไต่กำแพงแล้วส่งให้เพื่อนยิงเข้ามาเลย เฮดโครกอ่านี่ใครเล่นวะเนี่ยไม่ใช่กูเล่นนะเนี่ยใครเล่นวะอ่าสงสัยผมถือไมค์อยู่นะครับแล้วมีคนจับเมาส์เล่นให้นะครับอ่าพอดีไม่ได้เล่นเองไงอ่ามีคนเล่นให้นะครับเนี่ยจริงๆนะไม่เชื่อผมได้ไงอ่าอันนี้พูดความจริงผมแค่จับไมค์พูดนะมีคนอื่นเล่นให้อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเลยป้ายเลยป้ายเลยป้าย มาแล้วมาแล้วมาแล้วอืมไต่กำแพงไต่กำแพงนี่บอลบอลชิงไปไหน ชิงไปนู่น อืมกระโดดแบบมาริโออืมกระเด้งกระเด้งไป ไอ้ลูกนี้ต้องเข้าแล้วนี่โอ้โหไม่โดนไม่ถึงระยะอือหือต่อย ต่อยต่อยเอ้ยลูกนี้ลูกนี้อือหือ เดี๋ยวฟัก มันต้องเข้าแล้วอ่ะต้องเข้าแล้ว มันต้องเข้าแล้ว อืม อืมนี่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 หืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนไปรอยิงหน้าประตูต้องกลับไปช่วยน้องเขาหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหืมเกือบเกือบ เกือบชะตาขาดนี่ส่งบอลไปนู่น เฮ้ยไม่มีคนไม่มีอยู่นี่มาโหนึกว่าไม่มี รีบอลรีบอล โอ้ไม่มีคนรอยิง เฮ้ยเอาให้เข้าเอาให้เข้าเอาให้เข้าโอ้ไม่ได้ส่งมันมา ผมว่ามันต้องมาตรงนี้นี่ไงนี่นี่ไงนี่ไง นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเป็นไงเราเมืองอ่าซื้อรองเท้าสตั๊ดมาใหม่
เอาเรื่อง
อ่าเอาเรื่องนี้ตำรวจจับระวังด้วยนะ นั่นแหละกูยังกล้าเล่นชิบหายอ๋อ ร้ายไม่เบานะครับฝีเท้าของผมเนี่ยอ่าไม่เป็นสองรองใครส่งมันมา น่าจะ easy นะครับรอบนี้มาเต้นหน้าประตูเลยสายย่อสายย่อสายย่อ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  อ่าย่อให้เด็กมันดู
จี จีจี
อ่าแบบนี้ผมยิงเข้าไปกี่ลูกวะ รู้สึกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะโอ้โหแล้วใครได้วะเนี่ยฝั่งมันได้ได้ไงวะ โอ้ผมอุตส่าห์ยิงเข้าไม่รู้กี่ลูกกี่ลูกตัวกี่ลูกเนี่ย อ๋อ ยิงยังไง นี่ไง บอลแม่งชิงเข้าประตูตัวเองโอ้เดี๋ยวป้า อ่าแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้นะฮะสำหรับ LucioBall ปีนี้ก็คงมันเปิดถึงวันที่เท่าไหร่วะรู้สึกว่าอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับก็อ่าหวังว่าคงจะได้กลับมาเล่นอีกนะฮะ LucioBall หรือจะมีโหมดใหม่เข้ามาอีกเรื่อยๆนั่นแหละ Overwatch บลิซาร์ดคงไม่ปล่อยให้เกมร้างหรอกนะครับนะมันคงมีอะไรอัปเดตแบบนี้เนี่ยชุดอยากได้ชิบหายแต่ไม่มีตังค์เปิดกล่องนั่นคือปัญหานะก็ จนๆกันไป <laughs> ชิบหายเอาละครับสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้ถ้าใครชอบอยากให้ผมทำอีกก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแชร์ให้ด้วยยิ่งดีนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับลาก่อย